Yo, Skrill, drop it hard.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาทำซีรีส์ต่อจากซีรีส์ EP 1 นะครับผม Full Juventus+5 นะครับผม ก็มาดูนักเตะที่เราซื้อกันมาแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมก็มีประมาณนี้เลยนะ มีมานซูคิดนะครับผมเปาโล Dybala แล้วก็มิเลม Pjanic แล้วก็ เบนเทนคูนะครับผม ไปดูชื่อมาแล้วอ่านอย่างนี้นะ นะครับผมค่าทีมก็ประมาณ 41 ล้านนะจากคลิปที่แล้ว แล้วก็นักเตะที่เหลือนะครับผมประมาณ 14 ตัวนะครับผมจากเต็มทีมนะ เป็นประมาณนี้เลยนะครับ Ronaldo ก็แพงสุดนะครับผม 180 ล้าน 98 ล้านนะ สูงสุดนะครับผม เกียรินี่รองลงมา 60 ล้านนะ ก็เดี๋ยวไปดูการ์ดดองกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับผมการ์ดดองนะครับก็ 6-7 วันนะครับผมก็โอเคไม่เยอะ ไม่เยอะเพราะว่ามันไม่มี SVP นะครับผมช่วงนี้ GM ก็ไม่ค่อยแจก SVP ให้เลย สายฟรีจะออนซะหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวไปรับการ์ดแล้วก็ไปเปิดการ์ดตังกันก่อนนะไป มาครับผมอยู่ที่หน้าการ์ดตังแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเปิดเสร็จเล็กเสร็จน้อยไปก่อนละกันนะครับผมไป 5,000 10,000 3,000 โอ้โหสายฟรีจริง 250,000 โอ้เยอะอยู่ 600,000 150,000นะครับผม 400,000 มาอยู่ที่การ์ด 100,000 ถึง 3 ล้านนะครับผม 6 ใบน้อยมากปะ ขึ้นล้าน โอเค2 ล้าน 3 200,000 ถึง 5 ล้านนะครับผม 18 ใบอันนี้พอเยอะอยู่ปะ10 ใบก่อนได้มาเป็น4 ล้าน 6โอเคโอเค ไปอีก8 ใบ อุ้ยขึ้น10 ล้านว่ะ โอ้โห10 ล้าน 3 ล้านออก เอาเรื่องนะครับผม10 ล้านโอเคโอเคนะ สายฟรีเอาทุกใบนะครับผมช่วงนี้การ์ด silver 72 4 ใบไป สายฟรีต้องเปิดให้หมดนะครับผมโอ้ได้อยู่ เป็นแสน400,000นะครับผมโอเค78โก2 ใบไปเลยอย่างรวดเร็ว ทันใจ โอเค TOTM all 3 ใบไปเลย ช่วงนี้รีบ ใครวะเนี่ยฮิกัวอิน 700,000 ราคาอัปเดตแล้วก็เลยตกมานะครับผม Live top 30นะครับผม3 ใบปะ ขอ Ronaldo กริสมัน 700,000นะครับผม โอเคโอเค ลิเซน2คนนะครับ72 TT ใบเดียว ไปอย่างเร็วๆบาโลเตลลี่75 TB 2ใบไป วอล์กมาขอแพงๆ โอ้โหไม่เดินเลยวันนี้เบอร์7โบเลสมา400,000ขอเดินแพงๆหน่อยสัก 10-20 ล้านอะโอเคเลย นะครับผม75รวม TOTM 5ใบไปเลยรวดเร็วทันใจ โอ้โห TT ไม่เดินเบอร์4อีลาเมนดี้ 380,000 ดิงวอเตอร์เอลชาลาวีนะ75ลุ้น ICONS 6ใบไปเลย ICONS มาดิจบคลิปเลยนะจริงๆเฮ้ยโอ้โหเอ็มบัปเป้ว่ะ ปีอะไรวะ18แน่เลย โอ้ปีนี้2ล้านโอเคขายได้นะครับผม เอ็มบัปเป้ มีใครอีก ปูโยโอเคโอเค มาที่ปารีสนะครับผม5ใบเปิดไปเถอะยังไงขายไม่ได้ ใครเอ่ยเดินมา แดกเลยแก้ว โอ้โห แม่งมึงได้ทีละ3ล้าน3ล้านนี่โอ้โหรวยเลยจริงๆเนี่ย เอาเวส เอียร่าเบนแนนะครับผม78รวม TT 6ใบป่ะ วอล์ก เดินหน่อยTT ใครวะ เท้าตำนานด้วยเฮ้ยประเทศอะไรวะเนี่ย โอ้เม็กซิโกนี่ว่าหลุยเฮนันเดส3.7 ล้านมาแล้วครับแพงๆฮาจี้มาโอเคมันติคาร์78 10ใบนะครับผมป่ะ เดิน TT เอาแพงๆมา เดินเมสซี่10ล้านใช่ป่ะวะ เมสซี่นี่10ล้าน โอเคมาแล้วครับผมเมสซี่10ล้าน ถึงจะแค่เดินเนี่ย10ล้านก็เอาโอ้โห5ล้าน4ล้านโอ้โหแพ็คนี้โอเคนะครับผม โอ้รวมๆแพ็คนี้ประมาณ20ล้านเลยนะ โอเคโอเค ไลท์ท็อป80เอ้ยไลท์80 6ใบนะครับผมไป มาแล้วการ์ดคุ้มออกนะครับผมโอเคเลย ไปเนี่ย นีม่า 700,000โอ้โห โอ้โหเนม่า2ตัวนะครับผม เปิด2ใบนี้ก็เหลืออีก2ใบสุดท้ายแล้วนะไปเลย ไปไวๆแพงๆมาเดิน TT เอ้ย NHD ฝรั่งเศสใครวะเนี่ย โอ้โหเปอร์ตี11ล้านเอาแล้วมาแล้วสายฟรีก็คุ้มได้นะครับผม โอ้โห11ล้านมาว่ะเปอร์ตี โอเคโอเคมา2ใบสุดท้ายแล้ว NHD 83ใบหนึ่งก่อนปะ แพงๆมา เดินมาอีกแล้วนี่มาว่ะเอาเรื่อง รู้เลยรองเท้านี่เดินมาเนี่ย กี่ล้าน5ล้าน7ล้านโอ้โห คุ้มครับคุ้มคลิปนี้ บอกเลย มาอีกตัวหนึ่งกุลิต Ronaldo วิ่ง เดินอีกแล้วรองเท้าแบบนี้ ใครวะ โอเว่นปะ โอเว่น 1.5 ล้านโอ้โหคุ้มจัดเลยนะครับผม สุดจริงสุดจริง ไปดูนักเตะที่เปิดได้กันดีกว่า ป่ะนี่ครับผมนักเตะที่เปิดได้นะก็โอ้โหเมสซี่มาแล้ว10 กว่าล้านนะครับผมเปิดตี คลิปนี้สายฟรีน่าจะได้เยอะอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวไปคิดราคานักเตะแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวกลับมานะ มาครับก็ไปคิดราคานักเตะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นักเตะที่เปิดได้นะครับผม66 ล้านนะครับผมไม่รวมปี ไอ้แล้วปีปารีสนะครับผมได้66 ล้านนะแล้วก็ตังนะครับหักลบจากที่มีอยู่นะครับผมได้ทั้งหมดนะครับ18 ล้านเลยนะครับผม ทั้งตังทั้งนักเตะรวมกันในคลิปนี้นะผมได้ประมาณ84 ล้านนะครับผมโอ้โห เยอะอยู่พอสมควรเลยนะก็มันเป็น การ์ดฟรีเนาะได้ขนาดนี้ก็โอเคนะผม 84 ล้านนะ
Okay.
ก็เดี๋ยวไปขายนักเตะกันก่อนเลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเลือกซื้อนักเตะนะครับผมไป มาครับนักเตะก็ขายออก เกือบหมดแล้วนะครับผมก็เหลืออีก2ตัวก็ น่าจะไม่ต้องไปอะไรแล้วนะครับก็รับกันเลยนะได้รวมๆประมาณ40 ล้านนะครับผมโอเคเลยเยอะอยู่นะครับ มีพวกเมสซี่นะครับที่ขึ้น10 ล้านนะครับเปิดตีอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคมารับกันเลย40 ล้าน ตอนนี้มี61 ล้านแล้วนะครับผมก็โอ้โหได้อยู่นะคลิปนี้ มาดูนักเตะที่จะซื้อกันเลยดีกว่าเลี้ยงจากราคาเลย โอ้โหเคียรินี่กับ Ronaldo นี่แบบมันจะเกินงบไปไหนวะเนี่ย <laughs> นะครับผม โอ้ตอนนี้ซื้อได้หลายตัวเลยนะ60 ล้าน ไล่จากตัวแพงไปเลย Alex Sandro เลยแล้วกันนะ ไป12.6 ล้าน ไปเลยครับ Alex Sandro 1ตัว ตัวต่อไปก็ เติมแพ็คหลังให้มันแน่นก่อนเนาะก็เอาเป็น เจ้าคานเซโลนะ ไป ตัวต่อไปก็นี่เลย ดิโอดาโด Bonucci นะครับผม ป่ะ โอ้โหเหลือตังค์อีกเยอะ ตัวต่อไปก็เป็นบราสมาตูดี้นะครับผม เป็น1.9 ล้านโอเคป่ะ เหลืออยู่13 ล้านเอาเป็นใครเอ่ย ก็เอาเป็น เชสนี่ไปแล้วกันนะครับผมก็จะได้ เสริมครบๆไปนะ ไปเลย8 ล้านโอเคเชสนี่ป่ะ ก็ซื้อมาตอนนี้ตังก็เหลืออยู่5 ล้านก็ซื้อน่าจะไม่พอแล้วนะครับผม โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวไปรับนักเตะแล้วก็มาจัดนักเตะเข้าทีมกันเลยนะครับป่ะ มาครับผมโอ้โหวันนี้ก็ซื้อได้มาหลายตัวเลยนะครับผมก็ตัวแรกก็เป็นนี่นะครับผมแบรสมาตูดี้นะ ตัวที่2เป็น Alex Sandro นะครับผมตัวที่3เป็น Bonucci นะครับผมโอ้โห ตัวที่4เป็นเจาคานเซโลตัวที่5เป็น เชสนี่นะครับผมโอ้โห เหลือนักเตะอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะครับผมก็จะครบแล้วนะครับผม โอ้โห2 EP ได้มาโอ้โหเยอะอยู่นะครับผม ก็โอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็ ทีมก็คร่าวๆเป็นประมาณนี้เดี๋ยวไปดูแท็กติกนักเตะกันเลยนะครับ นี่ครับผมแท็กติกนักเตะก็ Juventus นะครับผม เดี๋ยวให้เป็นเจาะทะลุกองหลังดีกว่านะน่าจะแบบช่วยได้กว่านะครับผมมันสุขิต แท็กติกทีมก็เป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็บทบาทนักเตะนะ เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะครับผมปะ มาครับผมก็มาอยู่กันในเกมแล้วเนาะมาดูกันว่าซื้อนักเตะเพิ่มมาอีก5ตัวนะครับผมจะสู้ได้ไหมนะ เจ้าคันเซโล โยนไปลูกนี้มันสุขิต มันแย่งกับเขาไม่ได้สักทีนะ จิม Dybala ปั่นไปเลยโอ้โหชนเสา ดวงจะดีไปไหนแต่ละตัว มา Ronaldo นี่เบนเทนคู เติมมาลูกนี้โอ้โห อะไรกันวะน่ะ Ronaldo ปาดมาลูกนี้มาสุขิต โอ้โหแต่ละตัว เบนเทนคูยิงแม่งเลย Dybala ปั่น โอ้โห คือแบบ ยิงแต่ละลูกอะ คือยิงคมๆกันก็ไม่ได้ ออกมั่งชนเสามั่ง เฮ้ย ไม่เอาดิเฮ้ย โอ้โหคือแบบบุกเป็นพัก โดเจอแบบมาลูกเดียวอะโอ้โหอะไรวะ โดนนำเลย 1-0 นะครับผม คือบุกเป็นพักอะคือแบบ มันไม่ได้เลยสักลูกเว้ย เปิดมุมมาลูกนี้ Dybala Pjanic โยนมา Bonucci น่ะคือแบบยิงไปโอ้โหโกงจะเซฟไปไหนวะ บุฟฟอน Pjanic โยนมาลูกนี้ Bonucci เต็มหัวโอ้โห หมดเวลาไปนะครับมาอยู่ที่ครึ่งหลังนะ คือแบบบุกเยอะมากแต่ก็ไม่ค่อยได้อะไรเลยนะครับผม ยิ้มสวย ไปสวน ปาโล Dybala Pjanic ยิงไกลโอ้โห มาแล้วครับ Pjanic มิลเลม Pjanic ตัวยิงไกลเลยตัวเนี้ยของ Juventus นะครับผม ยิงคมมากนะครับผมสามเหลี่ยมมุมดิบเลยนะ เซฟเยอะใช่ไหมมึงเจอลูกนี้เข้าไป Ronaldo แย่งมาเอาฟาวอะไรวะน่า จิ้มสวยเจ้าคันเซโล ไป Dybala Dybala ถึง Dybala สุดเส้นโอ้โห Pjanic ได้อยู่ ได้อยู่ยิงโอ้โหไม่ยิงวะ Pjanic โอ้โหชิงลูกนี้สวยจัด ตายแล้วหลุด Ronaldo จะเลี้ยงทื่อๆไปงั้นมันไม่ใช่เรื่องเพื่อนเลย แล้วโดนี้ก็ไม่วิ่งตามช่อง ตายแล้วกู สุดเส้นโอ้โหมาสุคิด สุดเส้นโอ้โหมาสุคิด ลูกนี้กู กืดเลยมันต้องเข้าแล้วน่ะ โอ้โหพวกสไลด์เลย โอ้โหลูกโคตรน่าเข้าอ่ะเมื่อกี้เนี่ย โอ้จะยิงไงให้เข้าวะเนี่ย เล่นสั้นดีกว่า เล่นสั้นดีกว่า เสมอครับลูกนี้เกมนี้ ได้ป่าวะ เฮ้ยได้ป่าวะไม่ได้แล้วนะครับโอ้โหจบไปนะครับเสมอนะครับเกมนี้ โอ้ยมันยังไม่หนุกเลยเดี๋ยวไปต่อกันเกม2นะครับผมไป มาครับผมอยู่กันในเกมที่2แล้วนะครับผมเกมเมื่อกี้บุกเยอะมากเลยนะแต่คือเจอเขาสวนมาทีเดียวได้ประตูเลยนะครับผมเราบุกเยอะเราไม่ได้อะไรเลยนะ มันไม่สุดนะครับผมต้องมาลองอีกเกมนะครับผม คือถ้า Ronaldo มันสักบวก1บวก2มันจะโอเคนะครับผมแต่คือแบบมันจะดีเป็นบางครั้งนะครับผม Ronaldo เนี่ย โอ้ ซัดเต็มข้อไปดิโอ้โห ยิงลูกนี้ เคลียร์ไม่ต้องเคลียร์หรอกไปสวน Ronaldo
Run.
ไปเลยยาวลูกนี้บอกเลย ยาวลูกนี้แม่งดักทางได้อยู่ ไปบานตุคิด โอ้โหมึงยกไกลจังวะรู้ว่าบานตุคิดช้านะเพื่อนนะ เอาเกือบได้ ปาโล Dybala ปั่นเรียบร้อยนะครับผม1-0มองมาแต่ไกลแล้วลูกนี้ ถ้าดีใจมา นะครับผม Dybala เห็นแต่ไกลแล้วลูกนี้ โอ้โหหลุดมาจับบอลแล้วปั่นลูกนี้สวยงามนะครับผม1-0นำไปแล้วนะครับผม มาครับอยู่กันในครึ่งหลังแล้วนะครับผมนำไปแล้ว1-0นะ Ronaldo ส่งมานู่น Dybala เอาอีกแล้ว ปั่นอีกลูกนึงไปปั่นขวาอีก <laughs> แถมสไลด์ปีน อ้าวยิงดิ คือประตูมันก็อยู่ตรงนู้น แต่คือมันก็ยิงอย่างนั้นนะครับผม ไปเจ้าคันเซโลหลุด เม่งหัวสักทีดิ ไม่ต้องเม่งหัวหรอก <laughs> โอ้โห ทิม ดึงมาลูกนี้ซ้ายเต็มข้อ อึ้งพักใหญ่เลย คือยิงออกได้ไง คือแบบ ทำมาให้ขนาดนั้นแล้ว มาตัวดีปั่น อีกเต็มข้อไปดิ ออกไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ตายตายตาย โอ้โหยิงลูกนี้ ดีนะยังนำอยู่1-0จะโดนตีเสมอตอนไหนไม่รู้เลยเนี่ย แบบนี้ขอสวนกลับ โอ้โหเกือบโดน เดี๋ยวเปิดยัดมันลูกนี้ มาตูดี้ เอา ตอนนี้ไปแล้ว เฮ้ยโอ้โห เอาจนได้อ่ะ ใครวะเนี่ยเวียรี่มงเต็มหัวเลย คือมึงเอาจนได้เห็นไหม จะเลี้ยงไปเปิดเอาให้มันได้มงจนได้ <laughs> ติด จะบอกนะเสมออีกตาหนึ่งอะ สวน Dybala ต้องได้แล้วลูกเนี้ย ต้องได้แล้ว ตัวท้าย จบเลย เสมอ2เกมเลยนะครับผม โอ้โหไม่ไหวมาไม่ตัวกองหน้ามันสู้ไม่ค่อยได้นะครับผมมันอืดนะครับผม ก็โอเคนะคลิปนี้ถ้าใครชอบใจคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe และที่สำคัญนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็ผมมี Facebook Fanpage แล้วนะครับสามารถไปกดไลค์ Facebook Fanpage ได้นะครับลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผม ก็ผมรับออนเวลาด้วยนะครับผมใครอยากให้เปิดแพ็คเปิดการ์ดอะไรก็ส่งมาได้นะครับผมที่แฟนเพจเลยนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เป็นประมาณนี้นะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ